กลิ่นของคนเรามันมีอยู่สามอย่างใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือกลิ่นเหงื่อที่มีเชื้อโรคสะสมอยู่บนผิวหนังอันที่สองคือกลิ่นแก่และอันที่สามคือกลิ่นที่เราเป็นโรคร้ายครับฟูจิครับเคยเห็นไหมครับว่าคนเหงื่อแตกวิ่งเข้ามารถไฟบางทีกลิ่นเหม็นมากเลยบางคนไม่มีกลิ่นกลิ่นตัวเราเนี่ยสื่อถึงโรคร้ายบางอย่างด้วยนะครับบางคนมีกลิ่นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าโรคร้ายวิธีการดูว่ากลิ่นตัวเราเนี่ยเป็นโรคร้ายหรือไม่ไปดูผลวิจัยกัน วันนี้อาจารย์เซกิเนะแห่งมหาวิทยาลัยโตไกไดงากุมาให้ความรู้แล้วครับท่านก็เลยเอาขวดใส่กลิ่นเหงื่อมาให้คนดมดูครับคนก็ดมดูนะ ไม่เห็นเหม็นอะไรเลยนี่ศาสตราจารย์บอกว่ากลิ่นเหงื่อเรานะฮะแทบจะไม่มีกลิ่นเลยเอ้าแล้วทำไมบางคนมีกลิ่นบางคนไม่มีกลิ่นล่ะในนี้ครับเขาเขียนเลยครับเห็นไหมฮะกลิ่นเหงื่อคนนะฮะธรรมดา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำแล้วทำไมบางคนมีกลิ่นเหงื่อบางคนไม่มีกลิ่นเหงื่อก็เพราะว่านี่คือผิวของเราถ้ามีการเหงื่อออกแล้วปล่อยไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับมันจะเริ่มสะสมนี่เห็นภาพนะฮะนี่คือเหงื่อของเราเหงื่อเราออกมาบนผิวหนังเสร็จแล้วนะฮะบนผิวหนังเราจะมีเชื้อต่างๆนะครับแล้วเหงื่อเราเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับผิวหนังที่มีเชื้อทำให้มีกลิ่นเหงื่อครับจึงมีคำถามครับวิธีการเช็ดเหงื่อของเราเช็ดแบบไหนทำให้ไม่มีกลิ่นตัวให้คุณเลือกนะครับหนึ่งเช็ดแบบผ้าแห้งสองเช็ดแบบผ้าเปียก คำตอบคือเช็ดแบบผ้าเปียกครับการเช็ดด้วยผ้าเปียกจะทำให้เราเช็ดเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่อยู่บนผิวหนังออกได้มากกว่าครับทำให้ร่างกายเราไม่เหม็นครับหรือเหม็นน้อยกว่าครับแต่ถ้าเช็ดได้ให้เช็ดภายในหนึ่งชั่วโมงครับถ้าปล่อยให้มันเปียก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 ไปเรื่อยๆนะไม่มีการเช็ดเลยก็ทำให้เราเนี่ยเหม็นฮะแต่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 ข้อที่สองคือเคยรู้จักไหมครับว่ากลิ่นตัวมันออกมาจากกระแสเลือดเราอันเนี้ยน่ากลัวกว่าเมื่อสักครู่นี้กลิ่นเหงื่อเราจะไม่มีกลิ่นเพราะเป็นคนปกติแต่คนที่ผิดปกติจะมีกลิ่นเหงื่อออกจากกระแสเลือดเรางงไหมฮะเคยได้ยินมาก่อนไหมฮะดูต่อนะคราวนี้ศาสตราจารย์ก็เอากลิ่นเหงื่ออีกอันหนึ่งมาให้คนได้ดมกันปรากฏว่าดมทีนะ โอ้ ฉุนมากทำไมมันแรงขนาดนี้ฉุนจนแสบจมูกเหมือนโดนอะไรทิ่มจมูกประมาณนั้นเลยกลิ่นที่ฉุนหน้าเบ้หน้าหยีฉุนแบบแสบจมูกเหมือนอะไรมาแทงจมูกเลยกลิ่นนั้นคือกลิ่นแอมโมเนียหรือกลิ่นห้องน้ำเพื่อนๆลองจินตนาการดูครับเวลาเราไปห้องน้ำเข้าไปฉี่กลิ่นฉุนมากจำกลิ่นได้ไหมฮะนั่นคือกลิ่นแอมโมเนียรู้ไหมว่ากลิ่นพวกนี้มันอยู่ในคนที่ไม่สบายครับกลิ่นแอมโมเนียที่อยู่ในกระแสเลือดมันออกมานอกร่างกายเราครับแล้วคนแบบไหนทำไมมีกลิ่นแบบฉุนๆอยู่ในกระแสเลือดได้ยังไงก็เพราะว่าเขาเป็นโรคตับครับศาสตราจารย์ก็บอกครับว่ากลิ่นของคนเรามันมีอยู่สามอย่างใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือกลิ่นเหงื่อที่มีเชื้อโรคสะสมอยู่บนผิวหนังอันที่สองคือกลิ่นแก่และอันที่สามคือกลิ่นที่เราเป็นโรคร้ายครับกลิ่นแก่นี้เป็นกลิ่นแบบไหนครับนี่ครับเห็นไหมครับสีฟ้านี่คือผู้ชายสี แดงคือผู้หญิงกลิ่นแก่จะเริ่มตั้งแต่ตอนอายุ สามสิบห้า ในผู้ชาย และผู้หญิงวัย สี่สิบ จะเริ่มมีกลิ่นแก่ขึ้นมานะครับแต่กลิ่นแก่พวกนี้ยังไงก็แล้วแต่บอกว่าอาบน้ำก็สามารถเอากลิ่นแก่ออกมาได้กลิ่นแก่นี้จะมีอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่หูอยู่ที่คออยู่ที่หลังแล้วก็อยู่ที่รักแร้อ่ะย้อนกลับมาพูดถึงกลิ่นไม่สบายหรือกลิ่นแอมโมเนียที่ออกมาจากกระแสเลือดต่อครับเห็นไหมครับนี่คือรูปตับของเรานะครับ เอส โอ เอส แปลว่าอะไรครับคือกำลังส่งสัญญาณว่าร่างกายเราเริ่มป่วยแล้วนะฮะคือในตับเรามันไม่สามารถล้างสิ่งสกปรกหรือขับสิ่งสกปรกออกมาทันนะฮะดังนั้นมันจึงกระจายไปทั่วร่างกายแบบนี้ครับเข้าไปในกระแสเลือดทำให้กลิ่นออกมานะฮะเราไม่รู้ตัวบางทีครับเพราะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีกลิ่นตัวเหม็นแล้วตัวเองไม่รู้ตัวเนี่ยเพื่อนรอบข้างควรจะเตือนเขาเพื่อให้เขารู้ตัวนั่นหมายถึงนะฮะเป็นสัญญาณของการเริ่มป่วยแล้วนะครับเราควรจะไปหาหมอแล้วไปตรวจตับของเราครับยังไม่จบครับกลิ่นแอมโมเนียเหม็นๆมันมาจากความเครียดก็เลยมีการทดลองกันอีกครับว่านะฮะนักวิทยาศาสตร์คือคุณเซกิเนะเนี่ยนะฮะท่านก็คิดค้นวิธีการเช็คแอมโมเนียเอามาผูกไว้ที่ข้อมือแล้วถ้าเกิดความเครียดเยอะเนี่ยนะฮะมันก็จะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับยิ่งเข้มเท่าไหร่ก็แสดงให้เห็นว่ามีความเครียดเยอะก็แสดงว่ามีแอมโมเนียขึ้นมาเยอะครับนั่นหมายถึงอะไรครับคุณเรียนรู้หรือยังว่าความเครียดสร้างสิ่งอันตรายสร้างพิษให้กับร่างกายเราเราผลิตกลิ่นเหม็นออกมาโดยไม่รู้ตัวนั่นก็คือกลิ่นแอมโมเนียเท่ากับกลิ่นห้องน้ำเราไม่รู้ตัวครับเราได้กลิ่นแบบนี้จากคุณพ่อคุณแม่เราหรือเพื่อนๆเราควรจะบอกเขาว่าคุณจะต้องไปที่โรงพยาบาลไปตรวจแล้วนะอาจจะมาจากความเครียดหรืออาจจะมาจากตับของคุณไม่แข็งแรงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปตรวจก่อนเราจะได้รักษาทันครับหรือไม่เอาคลิปของผมเนี่ยแหละแชร์ให้คนอื่นได้ฟังกันเพราะเราอาจจะไม่กล้าเตือนเพื่อนเราว่าเขากลิ่นเหม็นอยู่ลองเอาเนี้ยไปให้เพื่อนๆดูแล้วบอกว่าดูให้จบด้วยนะก่อนที่จะหนักกว่านี้ครับสรุปวันนี้เราเรียนรู้เรื่องกลิ่นสามอย่างจำได้ไหมครับหนึ่งคือกลิ่นเหงื่อที่ผสมกับผิว สองก็คือกลิ่นแก่สามคือกลิ่นแอมโมเนียที่ออกมาในกระแสเลือดเราเสริมอีกหน่อยครับคนที่เข้าใจผิดว่านะครับเติมน้ำหอมแล้วจะกลบกลิ่นพวกนี้ได้ไม่ใช่ครับถ้าเติมน้ำหอมแล้วจะทำให้กลิ่นตัวคุณแรงขึ้นนะครับเพราะว่าครับกลิ่นเหงื่อที่มีอยู่แล้วมาผสมกับน้ำหอมกลายเป็นปฏิกิริยาที่เพี้ยนมากกว่าเดิมแรงขึ้นกว่าเดิมครับดังนั้นเราควรจะลบกลิ่นที่มีอยู่ในร่างกายเราออกก่อนดีกว่าครับเติมน้ำหอมไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าคุณเติมเข้าไปจะทำให้มันฉุนมากขึ้นคุณลองคิดดูว่าเอาน้ำหอมไปเทในห้องน้ำเนี่ยจะหายไหมมันไม่หายจะฉุนมากขึ้นครับนะเพราะฉะนั้นเราอย่าเอากลิ่นน้ำหอมเนี่ยมาผสมกับกลิ่นตัวเราครับผมเป็นห่วงก็เลยเตือนเพื่อนๆนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีกลิ่นอะไรครับนี่กลิ่นเต่ากลิ่นเต่ามาแต่กรรมพันธุ์แล้ววิธีการแก้ไขยังไงใครเคยรู้บ้างนอกจากนั้นแล้วนะมีกลิ่นปากเหม็นกลิ่นปากเหม็นบางอย่างเป็นการแสดงถึงโรคร้ายแล้วนอกนั้นยังมีอะไรครับที่เคยบอกไปแล้วหัวไชเท้ามีสารตัวหนึ่งที่จะต่อสู้โรคร้ายที่คนไทยเป็นกันเยอะนะครับวิธีการกินกินยังไงใครดูบ้างหรือยังครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเชื้อรา เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกคนกินกันอยู่แล้วบางทีเนี่ยอันตรายโดยไม่รู้ตัวครับเพราะมันอยู่ในตู้เย็นวิธีการกำจัดเชื้อราที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะฮะทำยังไงแบบง่ายๆเลยใครเคยรู้บ้าง เพื่อที่จะไม่พลาดผลวิจัยที่เอามาจากต่างประเทศ
ดังนั้นเพื่อที่จะไม่ให้พลาดให้เพื่อนๆเป็นเพื่อนกับผมมีวิธีการอยู่ สาม ปุ่มข้างล่างนะจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไปและ สอง ก็คือกดเพิ่มเพื่อน สามนะฮะกดแชทแล้วเขียนข้อความว่าเป็นเพื่อนแล้วนะครับในเพจสีเขียวจะทำให้เพื่อนๆเป็นเพื่อนกับผมตลอดไปเวลามีผลวิจัยเจ๋งๆมีข้อมูลเจ๋งๆผมจะลงและจะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆ